ภูทับเบิกเขาค้อเนี่ยผ่านมาบ้านผมค่อยจะเข้ากรุงเทพเข้า ลงภาคกลางภาคใต้นะครับ ก็สามารถที่จะแวะหาจักรพงศ์ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ปีใหม่นะครับ ปี 2568 นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ผ่านมาเขาดาวกัน นับ ถอยหลังนะครับเขาดาวเข้าปีใหม่ปีทองนะครับ ปีงูน้อยนะครับ ก็ทุกท่านคงจะ สนุกสนานกันเมื่อคืนนี้ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ตื่นท่านไหนที่เมา ไหลต่อเนื่องนะครับ ก็คงจะไม่ได้นอนป่านนี้บางท่านนี่โอ้โหแข็งมากนะครับ แข็งมากก็ กินข้ามปีนะครับดื่มข้ามปีก็ ให้ระมัดระวังร่างกายด้วยนะครับจักรพงศ์ก็เป็นห่วงนะครับจักรพงศ์ไม่ดื่มมากนะครับ พอได้ร้องเพลงเพราะๆสักหน่อย ไม่รู้จะเพราะหรือไม่เพราะเมื่อคืนนี้ก็หลายเพลงอยู่ครับ อ่ะ เรามาเรื่องคุยเรื่องนกเขาของเรานะครับ นกเขาก็ ยังมีนะครับ ท่านไหนมาเที่ยว เขาค้อมาเที่ยว ภูทับเบิกนะครับ ผ่านบ้านจักรพงศ์นะครับ ถ้าท่านอยากได้ ท่านสั่งจักรพงศ์ได้ แล้วก็ไป แวะไป ส่งให้ข้างทางได้นะครับ อยู่ในละแวก อำเภอหนองไผ่บึงสามพันเนี่ย สามารถที่จะ วิ่งไปส่งให้ได้นะครับ ท่านไหนอยากจะได้นกนะครับ อยากได้นก อยากได้อาหารนกหรือ อยากได้อะไรกับจักรพงศ์นะครับ แต่ตอนนี้เศร้าไม่มีนะครับ หยุดทำการ ทางร้านก็ปิดนะครับ ก็ต้อง สั่งได้อย่างเดียวนะครับ สั่งได้อย่างเดียว สำหรับเศร้านะครับ ก็ นก อาหารนก นะครับ ก็ สามารถที่จะ สั่ง เป็นทางผ่านนะครับ ทางผ่านมาจาก ภูทับเบิกเขาค้อเนี่ยผ่านมาบ้านผมค่อยจะเข้ากรุงเทพเข้า ลงภาคกลางภาคใต้นะครับ ก็สามารถที่จะแวะหาจักรพงศ์หรือ ให้เอาไปส่งให้ หน้าปากทาง นะครับ เพราะว่าจักรพงศ์จะเข้ามาถนนใหญ่ก็ลึกพอสมควรนะครับ อ่ะนี่ครับนกก็ยังสนั่นหวั่นไหวนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบๆไปนะครับ ท่านไหนได้โบนัสนะครับ ก็สามารถที่จะ แบ่งสุขปันใจ จากจักรพงศ์ไปได้นะครับ ว่า อยากได้นกแบบไหน อยากได้แบบอะไรนะครับ ก็โทรมาถามจักรพงศ์ได้เลย ได้นกมงคล หรือนกต่อหรือนกใหม่นะครับ ใหม่ๆเลยก็มีนะครับ ใหม่ๆก็คือ เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะครับ เป็นนก ที่คัดเสียงมาแล้วนะครับ ต่อเพนียดได้โดยตรง ไม่ใช่ต่อไม่ใช่ดักไอ้ อะไรนะครับตะข่ายนะครับ เป็นเพนียดนะครับ ต่อเพนียดได้นะครับเมื่อวานก่อนจักรพงศ์ก็ต่อได้อยู่ปลายนาอยู่ตัวหนึ่งน่าจะเป็นลูกนกนะครับ ก็ ดีนะครับ เพราะว่าได้เอาเข้าไปใน กรงใหญ่ไว้แล้วนะครับ แสดงว่าเขาเก๋ามากเป็นนกน้อยอยู่ก็ยัง เข้ามาชมครับมาชม ไม่ใช่ว่าจะมาสู้หรอกนะครับ ก็ คุยเรื่อง นกของเรา ก็มี นก เดี๋ยวนี้มี1 กุก 2 กุก 3 กุก หลิ่วตันหลิ่วตันนี่ยังมีเยอะนะครับหลิ่วตันยังมีเยอะ นกต่อก็ยังมีเยอะนะครับ เพราะว่าเจอพงได้นำเข้ามาก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่นานพอสมควรก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เปลี่ยนเจ้าของก็เริ่มคึกเริ่มขึ้นแล้วจะ สามารถที่จะขึ้นเพนียดได้แล้วนะครับ ซื้อนก ต่อเข้ามานะครับ น้องก็มาส่งให้แล้วก็ ยัง จำหน่ายไม่ได้นะครับ ยังจำหน่ายออกไม่ นั่นเลยไม่ใช่ว่าจำหน่ายไม่ได้นะครับจำหน่ายออกไม่ ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ ยังไม่ได้จำหน่าย เพราะว่า ผมไม่มีเวลาที่จะมาลงคลิป แล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคุยกับพี่น้องวันนี้เลิกงามยามดีปีใหม่นะครับ ก็ มานั่งคุยสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ มาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ นกเยอะแยะนะครับที่ขันอยู่นี่ครับ เริ่มขึ้นนะครับ นกต่อนกฝึกต่อนกเชลยนะครับ ก็ส่งเสียงได้เลยนะครับ อาหารนกพวกนี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ พี่น้อง ดื่มก็ให้พอสมควร ช่วงปีใหม่นะครับลดลาเยอะนะครับ รักษาตนให้พ้นจากภัย รักษาตัวเอง อย่าให้มีสิ่งร้ายมา ใกล้ตัวเรานะครับ เพราะว่า ต่างคนต่างบางทีก็เมาบ้าง บางทีก็ นอนดึกนะครับ อาการหลับนงหลับในให้ระมัดระวัง ถ้าเขาไม่มาหาเราเราก็ไปหาเขาเขาไม่มาหาเราเราก็ ให้หลบเอา ไม่ใช่ว่าจะ ประมาทนะครับ เดินทางในความประมาทน่ากลัวนะครับ อ้าวก็ ช่วงนี้นะครับจักรพงศ์ก็ ไม่ได้ออกคลิปมากนะครับ เพราะว่า ยุ่งยากกับ รดน้ำถั่วเขียวนะครับ หลังจากถั่วเขียวเราก็จะได้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็จะ มีเวลาได้พักผ่อนหน่อย ถั่วเขียวเนี่ยพ่นปุ๋ยก็เราไม่ได้พ่นเองครับ เอาโดรนบินเอา ทุกวันนี้สบายอยู่ครับ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเดินเรื่องใคร เป้ฉีดยานะครับ ก็เอา โดรนบินเลยนะครับ จ่ายตังค์เขาอย่างเดียว ก็มีโอกาสที่จะได้ไปพาดนกพาดอะไรบ้าง พาดก็พาดทุกวันนะครับ เราซ้อมนกเราซ้อมนก ติดไม่ติดก็ถ้าไม่ติดก็ไม่ได้ ลงคลิปให้ดูนะครับ ถ้าติดก็ สามารถที่จะลงคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่านกแถวนี้มันอยู่ใกล้ทุ่งนาจักรพงศ์เพราะว่ากระพงก็ปล่อย บ่อยนะครับ เพราะว่ามันรู้พะเนียดแล้วนะครับ ถ้า คนข้างนานี่เขาก็มีนกเหมือนกัน นกจักรพงศ์ให้เขาไปเขาก็เอามาต่อก็ติดอยู่นะครับ ติดนานๆติดทีนึงนะครับ ก็ได้นกไปเลี้ยง แถวนี้ก็มีนกคารม ตัว บางทีก็มาเห็นบางทีก็ไม่มานะครับ นกตัวนั้นเสียงเล็ก เดี๋ยวผมตามอยู่มีหมายตามแล้วก็ไม่ค่อย มาก็ไม่เข้านะครับ ผมว่ามันโดนตั้งแต่โน่นแหละหลายปีที่แล้วนะครับ แต่ยังจำได้อยู่ ครับก็ อย่าลืมนะครับ พี่น้อง ที่ อยู่ทางเหนือทางใต้ทางกลางทางอีสานนะครับ ก็ให้รักษาสุขภาพนะครับ ปีใหม่หนาวๆนะครับ ดื่มให้ดื่มน้อยนะครับ เดินทางก็ให้ปลอดภัย จักรพงศ์ก็ไม่มีอะไรมาก นอกจาก คำอวยพรนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ให้ทิ้งของ ไม่ดีนะครับ ไว้กับปีเก่าให้ไปกับของเก่าซะให้ เฮงเฮงรวยรวยกับปีใหม่นะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่า มีการทะเลาะวิวาท อย่ามี การ ที่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในครอบครัวนะครับของท่านนะครับ แต่ ให้มีแต่เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจักรพงศ์ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำอวยพรนะครับ ให้พี่น้อง รักษาตนหาเงินหาทองหาคล่องคล่องปีนี้ครับ ก็จะได้ มีอยู่มีกินกันนะครับ ก็ พี่น้องที่ สั่งดินดำนะครับ สั่งดินดำสั่งอาหารนก บางท่านก็ยังไม่ได้ส่งอยู่นะครับ เพราะว่าขนส่งเขาก็ปิดนะครับ ก็สามารถที่จะส่งได้ ผมว่า พรุ่งนี้จะเริ่มส่งนะครับ ถ้านั่นก็ขออภัยนะครับ ถ้าผิดพลาดถ้าตก บางท่านสั่งมาแล้วก็ ของหมดพอดีอย่างนี้ครับมันไม่สบจังหวะกัน ผมก็ต้องทำดินดำใหม่ เพื่อให้ พี่น้อง กันต่อ นะครับ ก็ คุยมานานนะครับ ฟังเสียงนกไปด้วย ฟังเสียงผมไปด้วย ก็นกยังมีนะครับ ก็ให้รักษาตนให้พ้นจากภัยนะครับ อย่าลืมติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ ขอขอบพระคุณ พี่น้องทุกท่านที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์มาตลอดนะครับ ถ้าไม่มีพี่น้องดู ไม่มีพี่น้อง โทรมาหานะครับ ปรึกษาได้นะครับ อยากปรึกษาเรื่องอะไร ปรึกษากับจักรพงศ์ได้ ทุก เรื่องนะครับ เรื่องเฉพาะนกนะครับ อย่างอื่นไม่ได้นะครับ ปรึกษาเรื่องปัจจัยเรื่องเงินไม่มีให้นะครับ นอกจากท่านจะให้จักรพงศ์นะครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ วันนี้ก็ไม่มีสาระอะไรเรื่องนกเขาก็พูดถึงเรื่อง ส่วนตัวเรื่องอวยพรให้กันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ปีหน้าจะมาพูดแบบนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ